เฮ้ยข้างหลังเบาๆหน่อยเว้ย
ไหน อะไรวะหน้า
ใครคุยกับใคร
เออนี่มันต้องตีดังๆอย่างนี้ โอ้ย
แดง
ไม่ใช่เอลวิสกูปวดอยู่
หนึ่ง
ทุเรศทุลังเว้ย
ดำปิดเลย
เล่นไปไม่ต้องห่วงกู
เป้าแตกดำปิด นี่เธอเป็นใครเนี่ย
พูดอะไรเนี่ย ทุเรศวะ
อะไร
สภาพมึงโน่นแต่ละวันแต่ละเว้นเนาะ ไม่เหมือนคนเนี่ย
ไม่ กูผิดตรงไหน
มึงไปนั่งทับอะไรมาหรือเปล่ามึงแตกหรือเปล่า มึงเช็คดีๆสิอะไรออกมาดำๆ
ลูกตุ๊กแก
เธอเป็นใคร
เป็นคน
อยู่ดีๆมาว่าฉันเป็นเนื้อคู่เธอได้ยังไง
ก็เธอนั่นแหละ
ฉันไม่รู้จักเธอมาก่อน อันไหน
อันนี้
นี่
อันนู้นด้วย
ของฉันอย่ามามั่วนี่เศษนึงอยู่นี่นี่
หายไปไหน
อะไร
หายไปไหน200ไม่เอาคืนมา อันนี้ด้วย
ได้
โอเคไม่เอาแล้ว
อ่ะ รู้ใช่ไหม
รู้ว่า
เธอบอกมาสิว่าเธอเป็นใครมาจากไหนอยู่ดีๆมาวิ่งไล่ฉันได้ยังไงฉันยังไม่เคยรู้จักเธอมาก่อนเลย
รู้จัก เพราะว่าเธออะ คือเนื้อคู่ของเราเธอโดนตัวเราแล้วไม่คันอะ
ไม่จริง
จริง
เธอเล่ามา ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน
จริงๆแล้วเราชื่อว่าดำดง ที่ใครๆเขาก็เรียกกัน ดำน้องดำดง แบบนี้ทุกงาน จนณวันนี้ เราเล่าแล้วก็เล่าอีก เราอยู่ที่ใต้บาดาล มาดิ ตามหาเรือคู่ เอา เธอโดนตัวเราไม่คันไงเธอก็คือ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพอแล้วพอแล้ว
ที่หลังทักไวๆหน่อย
เดี๋ยว มึงเอาขวานมาช้อหัวพ่อมึงเนี่ย
ไม่ใช่หัว หัวนี้ไม่ใช่หัว
ลงมา สภาพมึงไม่น่านั่งข้างบนลงมา
กูผิดอะไร
กูเกลียดหน้ามึงจริงๆเลย
แม่งว่ากูได้คนเดียวเนี่ยแม่งคนวันพฤหัสทำอะไรก็ผิด
แล้วเกิดวันอะไร
วันศุกร์
เธอโดนตัวเราแล้วไม่คันเธอก็คือเนื้อคู่แค่นั้นแหละ
ฉันจะบอกว่าสิ่งที่เธอพูดมาพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันจริงหรือว่าไม่จริงแต่ฉันจะถามว่าเธอรู้จักเขาสามร้อยยอดไหม
จริง รู้จัก
รู้จักจริงเหรอ
จริง
ถ้างั้นเธอบอกทางฉันหน่อยไปทางไหนจากที่เนี่ยเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาหรือไปไหน
รถหนูจอดไหน
ฮะ
รถหนูจอดไหน
ก็รถตัวเองจอดเองจำไม่ได้
ที่นี่ที่ไหน
ที่วัดเนี่ย
ที่วัดอะไรรถหนูจอดตรงไหน
นี่เอาชื่อวัดอะไรจำไม่ได้ก่อน
ชื่อวัดอะไร
นิยมอะไร
นิยมอะไร
นิยม นิยม นิยมอะไรไม่รู้อ่ะ นิยม นิยมชมชอบ
นิยมอะไร
อ๋อนิยมอะนิยมอะไร
นิยม
นิยมอะไรศาสตร์อะไรศาสตร์
นิยมนี่ ไม่รู้อ่ะ
และไม่รู้ได้ยังไงฮะมางานเนี่ยก็ต้องรู้ว่าเล่นที่ไหนแล้วจะมาถูกได้ยังไงเนี่ย
นิยม
แล้วเอารถมาแต่ไม่รู้จักชื่องาน
และขามาทำไมไม่รู้ ทำอะไรอยู่ขามาเนี่ย
นอนรับ
แล้วใครขับรถมา
ขับเอง
แล้วจะมาถึงนี่ได้ยังไง
ถึงสิ เขา
ก็หลับมาไม่ใช่หรอแล้วจะมาถึงได้ยังไงล่ะ
ก็ หลับอ่ะก็หลับจริงๆจริง
ไม่จริงหรอกถ้าหลับมันจะมาถึงได้ยังไงล่ะ
เรียกมาถึงได้อยู่แล้ว จริงๆเนาะกูพูดเรื่องจริง ก็คือว่าทุกวันนี้ข่าวเขาก็ออกกันว่าคนง่วงนอนน่ะเขาห้ามขับรถเพราะว่ามันจะหลับใน
ใคร มันอันตราย
หลับในเป็นไงหลับในก็คือตาเบิกโพลงแบบนี้
แล้วยังไง
แต่ว่าข้างในหลับไง
แล้วพอขับไปมันเป็นยังไง
ขับไปมันก็จะตุ้ม
อันตราย
อันตรายถึงชีวิต
แล้วมันเป็นยังไง
ทีนี้วันนี้หนูออกมาจากงานใช่ไหมพี่แล้ว
งานไหน
งานนี่
ออกมาจากงานไหน
ออกมาจากบ้าน ออกมาจากบ้าน
บ้านไหน
บ้านหนู
บ้านงาน
บ้านหนู
อืม
ออกมาจากบ้านหนูมางานนี่แหละแล้วหนูก็แบบง่วงไงหนูก็ เฮ้อ เออ
ใคร
ร้องไห้
หาว อะไร
อะไร
หาวง่วงไง
อ่า
หาวเหรอ
อืม
ง่วงเออง่วง
เมื่อกี้คุณนึกว่ามึงตดนะน่ะ
<laughs> ก็จอดนอนสิง่วงก็จอดนอน
ไม่ได้
แล้วทำยังไง
มันใกล้เวลางานแล้วทำไงอะให้รถมันวิ่งไปได้หนูก็หลับเลยป๊อก
แล้วทำยังไง เฮ้ย
ป๊อกกับพ่อกูอีดม
อ่ะ
เอ้า
ใจเย็นดิ อย่าไปแย่เชื่อพ่อเขาพ่อเขาเพิ่งตายใหม่ๆ
เฮ้ย ยังอยู่
เอาเหรอ
อยู่ยังอยู่เป็น10อ่ะ
10 ปี
10 9 8
โอ้ย
อย่าถึงหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรสต็อปไปก่อน
พี่ก็หลับไปเลยปุ๊บ แล้วก็ปล่อยให้รถไป ไปปล่อยให้รถไปวิ่งไปมือก็จับพวงมาลัยเอาไว้
เฮ้ยแล้วขับไปยังไงอ่ะ
ใช้หัวใจนำทาง
มึงหลับมึงใช้ใจนำทาง
ปุ๊บ ใช่
อีกหน่อยก็ให้พระนำทางกับมึงอ่ะ
ขมิบปาก
หุบปาก
ทีนี้พอมาถึงงานปุ๊บก็ตื่น ตื่นปุ๊บ จอดรถ จอดรถนี่แหละ ตื่นเลยกูตื่นถึงงานปลอดภัย
ปลอดภัย
แต่ถือว่าเราได้นอนเต็มที่
ใช่
ดี
ทำไมถึงปลอดภัยอ่ะ
เพราะว่าเราหลับข้างนอกเราไม่ได้หลับข้างใน แค่นั้นแหละ
นู่นแม่คนนั้นหาวแล้วมึงบอกให้เขาหลับนอกเดี๋ยวนี้นะ เขาหาวแล้วนู้น แม่หลับนอกก่อนค่อยหลับในทีหลัง
หลับนอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวลิเกแซว ชอบแซวคนดูหลับ
นะครับ
อ้าวเอาแบบนี้แล้วกันเธอบอกทางฉันเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวช่วยกันจำนะว่าไปไหนจะได้ไม่
ผมมอง
บอกมาไอ้ดองบอกมาบอกทางมา
ขอแบบว่ารวบรัดแบบกระชับกระชับเลยฉันจะช่วยกันจำนะ
ได้ ออกจากนี่เองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็ตรงเลยทางตรงเลยทางที่นี่มันจะไปเจอทางเลาะคันคลองมันจะมีตลิ่งตลิ่งที่นี่พี่ก็เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาเลาะคันคลองไปตรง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 ไปเรื่อยตรงไปเรื่อยทางตรงเรื่อยทางพี่ไปเจอรั้วสีฟ้าคือรั้วบ้าน
สายก็ตรงเลยทาง นะครับ
เอ
คนรั้วบ้านคน้แล้วพี่ก็เลี้ยวซ้าย
ย เอ้ย กูยังไม่ทันสตาร์ทรถเลย รอกูก่อนที่
จะถึงเมื่อไหร่นะ
ถึงบนนี้
รถจอดไกลวะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ๋อจำได้ไหมเนี่ย
อ่ะมึงเล่าเองกูจะไปรู้ไหมเนี่ย
มึงจำได้ไหมทางที่กูบอกเนี่ยมึงโง่ไง
ไม่ได้ไปไม่ถูก
ไอ้โง่
เฮ้ยกูถามจริงๆนะชาติที่แล้วกูเคยไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงเหรอ
ครับ
พูดอะไรก็ไม่เข้าหูมึงเลย
ครับ มานี่ดำดงรับรางวัลก่อน ไปรับรางวัล
ชอบ
เฮ้ย แม่งพี่เต๋าดูดิ
อะไร
อะไร
หุ่นเดียวกับกูเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ ครับขอบคุณค่ะขอบคุณ
หมู
เฮ้ย กูว่าหมูใหญ่กว่านะ
ครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
หมูใช่มาเหรอ
โชว์จังเลยมีเท่าคิ้วหมู
หมายถึงตัวเหรอ
เออ
อำกูจังเลย
ครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มึงอย่าอำบ่อยนะเลย
ถ้าอย่างนั้นเรา หลอกใช้ให้ไปหาพานทองเลยไหมเราจะได้ไม่เหนื่อยด้วยดูแลคนแปลกๆแบบนี้
ได้ค่ะได้
น่าจะรู้ว่าพานทองอยู่ที่ไหน
ขอบคุณค่ะ
ให้ดำดงไปพี่ครับ
อาจจะเก่งก็ได้นะ
นี่ ดึงเอาไปเล่นบ้าน
ได้ได้จ้ะ
ฮะ หายไปแล้วมั้งน่ะ
ยัง มาเลยมาเลย
ถ้างั้นเธอไป หาพานทองให้ฉันได้ไหม
ได้
ถ้าเธอหามาได้นะฉันจะยอมแต่งงานด้วย
โอเค
ถ้างั้นไปเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเดี๋ยวหนูไปเขียนสัญญาก่อนนะทุกคนทุกคนรอหนูนะเดี๋ยวหนูไปเขียนสัญญาก่อนไม่ได้แล้ว หนูต้องได้แฟนทุกคนรอหนู
บอกเขาว่าเดี๋ยว
เชื่อใจหนูจะกลับมา
พวกแกก็แปลกนะเชื่อคนบ้า
เขียนสัญญาก่อน
ไปเจอกันหลังเวทีว่างั้น
สัญญาอะไรเล่า จะไม่เขียนหรอก
เขียน
นี่ฉันเป็นเจ้าคำไหนคำนั้น
ไม่ได้จ้ะไม่ได้จ้ะ
ไม่เขียน
เขียน
ถ้าไม่เขียนจะทำไม
ไม่ไป
ไม่ได้หรอกฝ่าบาท ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมเขียนตามที่มันบอกมันก็ไม่ยอมไปถ้าเกิดมันไม่ไปอรัญญาก็ต้องเป็นม้าตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องยอมไปก่อนเพื่อให้มันไปเอาพานทองมาหลังจากมันได้พานทองมาปุ๊บเราค่อยฉีกสัญญาทิ้งที่หลังฝ่าบาทเชื่อกระหม่อมต้องทำตามมัน
ไหนว่ามาอีกเที่ยวสิ
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว พูดก็ไม่ฟัง
ถ้างั้นในแฉกเขียนเลยก็แล้วกันเรื่องเยอะจริง
ว้าย มึงเป็นอะไร
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ได้ใช้ให้นางสาวดำดง ไปหาพานทองที่เขา300 ยอดภายใน3 วันถ้าหากว่าหามาได้เราสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วยลงนามสอนสิงห์
ศาลฮะสรุปตะป๊อปติดคุกไหมครับ
ติดที่ภาคผู้เยาว์อ่ะ
มึงเคาะอะไรเนี่ยไม่ใช่ศาล
อ้าวนี่ได้แล้ว
อ่านสิคะ
ทำอะไรอ่ะ
ประทับตา
อ๋อ
รีบไป
ไปเจอกัน
อย่าดีแต่พูดแล้วกัน
ไม่อยากจะพูด
เอาเฮ้ย